ไม่กินนะไม่กินจานแบบนี้ค่ะ
ที่สารนะครับ เรือลำเล็ก
ยาเจ้าชูทั้งนั้นนะเนี่ย โอเค ของน้าไหน นี่ใช่ไหมโอเค
ผมไล่ตีเขา
วัน กองเหยื่ออยู่ไหน ไป ลุยกันสามคน สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาทริปของ นาเซียงนะเป็นทริปซ้ำ วันนี้ก็ข้ามเกาะมาแต่เช้าเลย บรรยากาศหน้าประตูนะก็จะประมาณนี้
โหมามาสามคนไม่มีใครมีสวิงมั้ย
เออ ไม่เป็นไร gripper มีค่อยๆช่วยกัน
แปะแปะเอา อยู่ข้างหน้าดีกว่า
ตีตอนแรกทีนะ ตีค่อมไปเลยนะ นะลองตีชิดขอบนู้นเนี่ย วันนั้นมันก็กิน ขอบในนู้น ถ้าตีจากฝั่งนี้นะ เหยื่อในกระเป๋ามีเปลี่ยนเปลี่ยนได้นะ ถ้าไม่กินอันนี้เราก็เปลี่ยนได้ ลองหวดไกลๆดูสิ โอ้โหต้านลม ไม่ถึง โอ้โห
โหล่ออะไรเขาแล้ว
เมื่อกี้ผมก็โดนทีตรงนี้ เหมือนกับเป็นของไอ้กระชังเก่ามั้ง วัน วัน ขยับ เออน่ะอยู่ช่องนั้น ตีด้านข้างของแท่งปูนอ่ะ หรือตีด้านหน้า ตีไล่ไป ตีแนวข้างนี่นี่บ่อนี้ ได้ดิ เออ ตัวสวยด้วยนะ
แอนนาเป็น เกี่ยวแล้วเกิน
เออ โอ้โหเงียบเลย วัน เช็คเบรกเด้แน่นไปเปล่า
โอ้หอยแครงเยอะจัง โดนหอยแครงเยอะ
ก็ยังไม่เจอตัวเลยนะเพื่อนๆ ไปหาตัวก่อน ครับเพื่อนๆตีตั้งแต่เช้านะก็ยังไม่โดนเลยนะ โดยรวมตรงหน้าประตูก็มีขึ้น บ้างแต่ไม่มาก น่าจะมีสี่ห้าตัวนะ ลองตีทั้ง ลิปเลต หลายๆสีก็ห้าแปดห้า ตี ผิวน้ำ ตีมินนาวตี hardcore ก็ยังไม่โดนเลยนะ ตอนนี้ลมก็แรงใช้ได้อยู่ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยว ไล่ดูกันไปเรื่อยๆว่ามันจะกัดไหม ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับสี่โมงกว่าแล้ว เรือรอบแรกจะมารับแล้วนะครับ แต่ผมกะว่าจะกลับเรือ รอบห้าโมงกว่ารอบสุดท้าย อย่างน้อยก็มีเวลาตีตรงหน้าประตูอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูว่า มันจะกัดให้เราไหมครับวันนี้ โอเคไปครับเพื่อนๆ
เอาครับ กำลังจะขึ้นเรือนะ
เมื่อกี้เสียการแลนไม่กินนะเมื่อกี้กินการแลนนี่ฮาเลย
แล้วล่นจัดแล้ว ใจเย็นใจเย็นนะล่น
ช็อกดิ
ใจเย็นใจเย็นลอดแห้วลอดแห้ว
ช็อกช็อกผมไม่กลัวช็อกรีบอ่ะ
สวิง สวิงอยู่สวิงอยู่
พี่แบบเอ็นบัตรพี่เอาเอามาก่อนไหนไหนสายมันอยู่นี่ป่ามันอยู่นู่น
เวลาเยอะแยะครับ เล่นเลย
พี่ตามเลยพี่ก็ค่อยเล่นเอาตัวก้อนนี้
ฮะ อะไรนะ อันนี้เหรอ
มีหกโลนะ
น่าจะเกือบสิบแหละ นะโทษโทษนะครับ วิ่งวิ่งไปซ้ายนะโอ้ยระวังระวังลง โอ้
ได้ป่ะลุกได้ป่ะ ขาตกร่อง กูก็กลัวจะโดนสายก็เหรอ
ไปก็ดีวะ
เอาตัววิ่งมาเดี๋ยวชนตายเอง
โอ้ยก็วิ่งเล็กไป
พี่ถ่ายติดผมร่วงมาเมื่อกี้เนี้ย
ไม่เห็นไม่ติดไม่ติดครับ
อี
โอ้โหตู้แช่เลยวะไปหาข้าวกันดีกว่าเว้ย เอาแล้วเขาตักปลาให้เขาคนดิเดี๋ยว มาเอามาตักเลยเนี่ยโถ่เอ้
ล่วง
ย โอ้โหวดเลย
อืม
ใส่เล็กกว่าพี่
เอาจนได้ ปีสี่
พี่สิแต่คัน
ช็อกหกสิบ
โอ้โห
นวด นวดได้ขึ้น
พี่พี่อันนี้แข็งแรงกว่าไหม อันนั้นแบบบล็อกแล้วลุดลงมายุ่งคาดนะเนี้ย
มันลื่นๆไม่รู้
ดูท่าเขาดิ
เอาเรื่องเอาเรื่องไงเรา
เนี่ยโพเพโพเพเดี๋ยวกินอีกเนี่ย
โอ้
ร้อนไข่ร้อนไข่
ตูดกระแทกดังบล็อกได้ยินเลยลั่นเลยอ่ะ
นี่นะครับ
มาดูดูก้นกบพักเปล่าเช็คก่อน
อยู่วิธีการเล่นปลาใหญ่ของน้าล่นนะ เมื่อกี้ผมคิดว่าประมาณหกนะแต่พอตอนนี้มีสิบอ่ะ ใหญ่อะ
ผมบอกแล้วให้ออกมาก็ไม่ยืน
ใหญ่อะ
ปลามันก็ยืนอย่างเงี้ย
พันถุงขยะ
เรากำลังดูอยู่ว่าจะลบทางไหนไม่เห็น
โจ
ยังไม่หมดนะ
ต่อยให้โทรหาด้วย
หาทำไม ไม่หา
คุยแล้วอ่ะ
คุยแล้วนี่มันนะ เอาอะไรปลาอะไรปลาพงติดอ่ะ
เขาบอกให้ปล่อยน้ำใช่ไหม
เออปล่อยน้ำให้คนตกปลาได้น้ำน้อย
โอ้โหเกี่ยวไม่ได้
ๆได้อะไร
ขึ้นมาเป็นหมอเลยทำไงเนี่ย
ปล่อย
เห็นแล้วตอนพุ่ง
พุ่งเนี่ยจะรวดเลยบอกแล้วเขาคงชอบเรามันมืดใส่เรา
โอเค
นะ
โอเค
เออเนี่ยแต่
ไม่เอาแล้ว
เสียเรือมาแล้ว
พี่ได้การแลนจบไปแล้ว
พี่เอาเอาคันการเลนคืนไปก่อนพี่เรือมาแล้วเรือมาแล้วเรือมาแล้ว
บอกให้เรือกลับไปก่อน
ระหว่างรอเรือนะนะล่นมาตีเล่นโดน สุด
ไม่แล้วเขาก็มีความมั่นใจด้วยไงโดน
อยู่วิธีการเล่น
ออก
ของนาล่นน้อยปลาใหญ่
ระบายออกเลย
ไม่ให้โดดเลย
ออกแล้วเข้าใหม่ หอยไม่หนาวให้น้ำเหลือ
อ๋อให้น้ำมันเย็นนะนะ
เออให้น้ำมันอุ่น เดี๋ยวหอยไม่โต
ไปแล้วไม่ต้องรีบ
เริ่มหมดแล้วนะล่นใจเย็นนะล่นอะเริ่มหมดแล้ว
สบายเนี่ย
ผมคอยผมคอยดูที่เขาก่อไงว่าเทคนิคเขาเป็นไง
โยงอยู่เดี๋ยวไฟออกได้ มันดูด
รอมันลอยก่อนใช่ไหมใจเย็น
ไฟน้ำออก
ลุงเอาน้ำออกเปิดแล้วได้แผ่นเลยพี่เดี๋ยวป่าติดแห้งมาดีได้ไม่ต้องตัก
ไม่แห้งง่ายละ
นวดนวด ชิบหาย ใหญ่เนี่ย สิบไหม
สิบอย่างนั้นอย่างนี้สิบอยู่แล้ว
กี้มองไกลๆนึกว่าไซส์แบบ ไซส์ห้าไซส์หกตอนโดดอยู่นู่นตะกี้ตะกี้เห็นหางอะยังใหญ่
ดึงออกไป
เข้าร่องเข้าร่อง
ดึงออกไป
ออกแล้ว
น้ำยุบเหลือตอกอะขอบขอบ
ดูกันยาวๆทุกคน
ยังยังมันเพราะน้ำลึกไม่ดี
นี่แหละ ช้อนหัวช้อนหัว ไม่ถึง ดึงดึงลงตรงดึงตรงเฮ้ยเรียบร้อย
ยกเออยก yes
รู้สึกไงบ้างครับ
โอ้โหปลดล็อก
นี่ครับ
วนอยู่
เอาเรื่องอ่ะ รอดแห้วอ่ะ นี่เลยถ่ายเลย ไอ้ อ่ะแล้วล่นถ่ายอยู่
แน่นอนเลย
ยอด เอ้ย เออ
ผมขอผมขอผมขอด้วย
ยอด
ยกด้วยนะโบม
ไอ้ ปลาเขาเราเท่
เออ
โอเคครับ
โอเคฮะ
ยอด
เรือเที่ยวสุดท้ายนะครับ
สตรอเบอรี่อยู่มั้ย
โอเคครับเพื่อนๆก็ หมดเวลาแล้วครับ เจอกันทริปต่อไปนะครับลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ